สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานพchannel ครับทุกคนตอนนี้เช้าเช้าครับเราอยู่ที่ปอสองต้นนะครับบรรยากาศที่สุดยอดมากครับทุกคนดูดิเนี่ยแบบเช้าเช้านะมีภูเขานี่ก็บ้านลุงครับทุกคนดูดิลุงก็อยู่นู่นครับเป็นแบบบรรยากาศแพยามเช้านะมีหมอกครับทุกคนตอนนี้ฝนก็ครึมๆนะ
คึมๆนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เราจะมาดูว่ายามเช้าเราจะอาบน้ำกันครับทุกคนครับน้ำที่นี่อุ่นมากครับเพราะว่ามันเป็นน้ำจาก เอ่อแยงซีมาที่จากทางนู้นครับไหลมาจากภูเขานะครับทุกคนดูดินะเรามาดูวิธีการอาบน้ำเราไม่มีเลยพวกเราแบบบ้านๆนะทุกคนดูนี่ครับอันนี้เรือเราจะลากไปยังเมืองครับทุกคน อ่ะครับทุกคนครับตอนนี้ก็หลังจากที่ผมอาบน้ำตอนเช้าเสร็จทุกคนนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนชนมาชมบรรยากาศแล้วก็มาชมแพนะครับทุกคนนะนี่ครับ เช้าเช้านี่สวยมากครับทุกคนครับโอ้โหนี่ครับทุกคนดูดินี่ครับนี่ ทุกคนดูดิครับ โอ้ บรรยากาศสวยงามมากครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะไปดู อ่า บรรยากาศกันครับทุกคนนี่ครับไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าห้องพักแพมีอะไรบ้างครับทุกคนนะรีวิวเช้านี้ครับอ่าไป ตรงนี้นะ ครับเราก็จะพามาดูเป็นห้องนะทุกคนมีสองห้องครับนี่ครับเป็นห้องพักนะทุกคนครับ นี่ก็คืออาจจะยังไม่เรียบร้อยทุกคนครับนี่ครับ มีพัดลมแน่ ทุกคนครับเป็นห้องพักที่แบบว่านี่ครับมีหมอนผ้าห่มนะครับทุกคนแล้วก็นอนติดแบบนี้เลยครับทุกคนดูดินี่ครับ โอ้โห บรรยากาศตรงหน้าต่างเพื่อนทุกคนดูนะ อ่าเปิดยังไงครับทุกคนเปิดอย่างนี้เหรอนี่ทุกคนดูดิ ว้าว โอ้ มันจะฟินแบบนี้เวลานอนเพื่อนทุกคนดูนะเวลานอนจะฟินแบบนี้นะทุกคนดูดิครับนี่ครับ โอ้โห นี่บรรยากาศในห้องเพื่อนๆนะถ้าเรานอนมันจะฟินแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับ เพื่อนๆครับมากัน นี่ครับทุกคนดูครับโอเคครับ นี่ ฟินมากครับทุกคนนี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดูห้องครัวนะครับทุกคนไปไปดูกันทุกคนไป นี่มีคาราโอเกะ นี่ครับมีสองห้องนะครับมีสองห้องนะทุกคนนี่ครับอ่า ไปดูห้องครัวนะทุกคนมีห้องน้ำสองห้องห้องน้ำสองห้อง นี่ครับ บรรยากาศนะครับทุกคน นะนี่ครับมีห้องครัว ห้องครัวนะครับทุกคนนี่ครับ เอาไว้ทำอาหารทำอะไรได้ครับทุกคนนี่ครับโอ้โห บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนดู นี่ครับทุกคนดูดิครับ โอ้ว้าวเพื่อนดูตรงนี้ก็จะเป็นหลังระเบียงนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ทุกคนดู นี่ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้านะทุกคนนะหลังจากที่เราออก นี่ครับ บรรยากาศมันได้แบบนี้เลยทุกคนดูดิ โอเคมีหมอกครับทุกคนตอนนี้ก็ฝน ไปดูด้านหลังครับทุกคนนะ นี่ครับจุดชมวิวเอาไว้ถ่ายรูปได้ครับทุกคนดูดิ โอ้โห สวยมากครับทุกคนนี่ครับ โอ้ สุดครับทุกคน นี่ครับ ถ่ายรูปตรงนี้ก็จะเป็นเตาปิ้งย่างครับทุกคนนะสามารถมาปิ้งย่างได้ครับทุกคนนะนี่ครับ ทุกคนดูตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะทุกคนนี่ครับ โอ้ มีที่ล้างหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูครับทุกคนนี่ครับ สวยมากครับทุกคนนี่ มีที่ถ่ายรูปเยอะมากครับ นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเรือพยายพยัก นี่ นี่ครับวิวถ่ายรูปวิวถ่ายรูป นี่ครับ คู่รักคู่รัก ก็สามารถจะถ่ายรูปกันได้แบบนี้ครับทุกคนนี่ คู่รักครับทุกคนนี่ นี่ครับ
เออ
นี่ครับวิวถ่ายรูปครับทุกคนนี่ มีเรือเร็วด้วยข้างหลังครับนี่ โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศด้านหน้าครับทุกคน มีเก้าอี้นั่ง บรรยากาศด้านหน้าดีมากครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับมาเป็นแฟนหรือว่าจะโสดก็มาได้ครับทุกคนนี่ครับมีสวยมากครับแต่ละคน นี่ครับ ก็จะเป็นเรือคายักมีเรือ มีเรือให้สองลำนะครับทุกคนนะแล้วก็ มีเรือเป็ดนะครับทุกคน นี่ครับ โหบรรยากาศแพสวยมากครับทุกคน นี่ครับดูดิครับ นี่ครับทุกคน โอเคทุกคนครับตอนนี้ก็ผมก็พาเพื่อนทุกคนนะไปรีวิวแพอภิวัตนะครับทุกคนนะนี่ครับมาเที่ยวได้ครับทุกคนนะมีห้องนอนมีหลังครัวมีหลังคาเอ้ยก็บรรยากาศสวยมากครับช่วงนี้หน้าฝนตกครับทุกคนดูดิครับบรรยากาศแบบว่า มีหมอกนะมีภูเขามีสายน้ำคนแบบธรรมชาติมากครับทุกคนนะ ฝากเพื่อนทุกคนนะใครที่อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนนะครับผ่อนคลายนะทุกคนนะ <coughs> อยู่ในธรรมชาติไม่มีสัญญาณนะทุกคนนะพาลากไปที่ไหนก็ได้ทุกคนนะครับนี่นะมาได้แพอภิวัตนะครับมีเบอร์โทรให้ด้วยครับทุกคน นะครับทุกคนนะ Facebook ก็ทักไปได้นะครับมานพผมนะครับอ่านะ ฝากเพื่อนทุกคนกดติดตามกดแชร์กด subscribe ครับผมนี่ครับเจ้าของแพก็ลากอยู่ครับทุกคนดู โอ้ยังกับภูเขาไฟเลยทุกคนดูดิ นี่ดูดิ ไปทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงฝั่งแล้วทุกคนนะ เมื่อวานเราเข้าไปที่ในห้องในมาครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe มานพ channel นะครับทุกคนโอเคครับไป ดู